Hello you guys, welcome back to my channel Alie Blackcobra Y two K ตัวแม่
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
หลังจากคลิปก่อนนั้นเนี้ยคือกระแสตอบรับดีมากเรื่องของการช้อปปิ้งของมือสอง วันนี้เลยจะพาทุกคนไปบุกตลาดมือสองอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยการจะพาไปโกดังเก็บกล้องดิจิตอลวินเทจที่แบบว่าช่วงนี้พี่ลี่แบบคืออินมากใช้กล้องอะไรหาแบบหาซื้อจากไหนอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือไปครั้งแรกนะโกดังที่จะไป สอง จะพาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าด้วย ก็อาจจะเป็นตลาดเดิมๆเพราะว่าคิดไว้ว่าอยากไปตึกแดงสำหรับวันนี้นะคะ สาม จะสอนแต่งหน้าสไตล์ วาย ทู วันนี้มี feel emo girl เบาๆ อยากตาดำเบาๆ แล้วก็ผิวแบบจึ้งๆ พูดถึงผิวจึ้งๆ ก่อนจะผิวจึ้งๆ คือทำไมผิวต้องดีก่อน คือถ้าผิวเราดีเนี่ย เราจะแต่งหน้าอะไรมันก็จะจึ้งหมด เข้าใจปะเล่าให้ฟังเมื่อคืนเว้ย ฉันใช้ sleeping mask ตัวหนึ่ง นี่จ้ะ Banobagi Final Sleeping Mask White and Pore ทุกคน รุ่นนี้ตูนชอบมาก จริงๆ เขามีหลายสูตรจำง่ายเลย เขียวชมพูฟ้า ส้ม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาคิดค้นและพัฒนาโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลบาโนบากิค่ะที่ประเทศเกาหลี แต่ว่าทำให้เหมาะกับคนไทย ซึ่งถ้าไม่เหมาะกับคนไทยนั้นอาจจะยะยาบาบาได้ ตัวนี้เป็น sleeping mask ที่ดีมากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือคำว่า mask สำหรับบางคนอ่ะอาจจะต้องใช้และล้างออก แต่ตัวนี้คือทาไปเลยค่ะทุกคน ทาไปเลยมันจะซึมเข้าไปข้างในผิว แล้วเราก็ไม่ต้องล้างออก สามารถทาก่อนนอนได้ หรือว่าทาก่อนแต่งหน้าเมคอัพได้ คือทาได้ทั้งวัน เดี๋ยวดิฉันจะทา เมื่อคืนฉันก็ทาไปแล้ว แล้วดูผลสินะตอนเช้าหน้าใสกิ้งเชีย ชอบมากคือแบบหน้ามันดู fresh ดูตื่นมากเลยอะตอนเช้าที่ทาก่อนเมคอัพเนี่ยตูนจะใช้ไม่เยอะแต่ตอนมืดอาจจะใช้เยอะนะคะ ก็ข้อเดียวแต่ตอนมืดจะใช้ถึงสองข้อเลย เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมหรือซิลิโคนนั่นเอง มันดีต่อผิวมากสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวผสมผิวมันใช้ได้หมด เออชอบอีกอย่างตรงที่ว่ามันทำให้ผิวหน้าของเราอะสว่างกระจ่างใสด้วย คือใครที่หน้าคล้ำจากแดดเนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้แบบลด แบบข้ามสู่ step นางฟ้าไปเลยอวยเกิน หลักๆเลยนะคะ Sleeping Mask ของบาโนบากิเนี่ยเขาจะ up เรื่องความกระจ่างใสของผิวเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ว่าสูตรที่เพิ่มมาของแต่ละสีเนี่ยเป็นไงจะเล่าให้ฟัง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคุมมันลดสิว แล้วก็กระชับรูขุมขนค่ะ สีชมพูย้อนวัยผิวให้ดูอ่อนเยาว์สีฟ้าผิวฉ่ำฟูดูอิ่มน้ำทั้งวันทั้งคืน สีส้มล็อก glow glass skin แบบคนเกาหลี ใครที่ผิวแห้งนะ แนะนำสูตรนี้ เฮ้ยทุกคนไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ Sleeping Mask ของตูนอะซึมเข้าไปในหน้าแล้ว แล้วเขาจะไม่มีการกวนเมคอัพอย่างใดเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ไม่ยากค่ะ ใช้เป็นตัวสุดท้ายของการบำรุงผิวในทุกขั้นตอน เช่น เราจะลงเซรั่ม เราลงครีมลงอะไรก่อนให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลงด้วย Sleeping Mask ของบาโดบากิค่ะ หาซื้อได้ที่วสันต์ราคา แปดสิบแปด บาทเท่านั้น เคล็ดลับผิว วาย ทู เค มาละ จบ แต่งหน้าเลย
Just sing it, say so long.
So long,
ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ความเป็น Y ทู เค เนี่ยหน้ามันจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไร ธรรมชาติใสๆนิดนึง แต่ว่าพี่ลี่คืออันนี้ไง she lover อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราลองรองพื้นไปแล้ว เมื่อก่อนกูจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นลงต่อจากรองพื้นอีกที ซึ่งมันหนามากเลยเว้ย เลยปรับเปลี่ยนวิธีการลงแป้ง พักหลังหันมาใช้แป้งฝุ่นประจำเลย ทุกคนตอนนี้ตูนมาใช้นี่ค่ะ เจ้านางนั่นเอง แป้งฝุ่นเจ้านางนี่คือแบบ the best เขาแบบดังเรื่องอะไรรู้ปะ Oil Control อยู่แล้ว เขาเคยได้รางวัลเว้ยใน Elle Beauty Award ด้วยว่าเป็นแบบแป้งฝุ่นคุมมันเลิศตัวแม่ คือชอบตรงที่ว่าเนื้อแป้งของเขาอะเนียนละเอียดและมันสามารถทำให้เบลอรูขุมขนไปได้อีก คือผิวสีไหนเนี่ยก็ใช้ได้ เพราะเขาเป็นแป้งโปร่งแสง ทุกคนดูสิคะ สีรองพื้นตูนไม่เพี้ยนเลย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงเนี่ย เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้ลง เจ้านางจริงๆไม่ต้องพูดเยอะหรอก เขาอะดังมาตั้งแต่ตัวแป้งที่บล็อกเกอร์เขาชอบใช้มานานสักพักหนึ่งแล้วเนาะ อันเนี้ยก็เป็นแป้งฝุ่นถ้าเกิดใครแบบอยากลองแป้งฝุ่นในวันสบายๆอะไรเงี้ย หรือว่าอยากลองเปลี่ยนมาปรับแต่งหน้าสไตล์ตูนก็ลองมาใช้ได้ มีขายเยอะมากข้างล่างตามนี้เลยค่ะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ราคาคือหลักร้อยค่ะทุกคน สามร้อยสิบเก้า บาท
There's so many ways to escape, but I guess it's time to wake up, time to wake up. Far too many ways to escape, but I guess it's time to wake up, time to wake up. Time
เป็นไง Y ทู เค สไตล์ สไตล์ไหน สไตล์ emo ว่า คือตูนอะใช้สีน้ำตาลอะให้มันดูsoft ลงไม่ได้แบบดำแบบไม่มีมิติขนาดนั้น ซึ่งมันก็จะเป็น feel นี้ล่ะทุกคนไม่มีอะไรมา แล้วก็ปัดจมูกให้มันแบบปลายแดงๆนิดหน่อย ขี้ออนขี้เล่า เล่นขี้ว่า ในส่วนของปากวันนี้นั้น ดิฉันนะคะ มีสินค้ามานำเหนอแล้วก็อยากลองด้วยคือไปเดินเซเว่นมาไปซื้อกินอกไก่ช่วงนี้กิน clean เห็นลิปสองสีนี้ สวยแทนดาดานี่เองนะคะ นามิ ซึ่งเราเคยใช้นามิอยู่บ่อยๆ เขาชื่อว่านามิ Makeup Pro So Cute Velvet Matte Lip มีสองสีค่ะที่หยิบมา Bubble Tea สี่ศูนย์สอง ลองก่อน Swatching ก่อน โอ้ สไตล์พี่ลีเวอร์ oh my god อันนี้ สี่ศูนย์หนึ่ง Jelly Rose ค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นแดงที่สวยนะ เฮ้ย กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบขนมอะอันนี้ใช้ครั้งแรกเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาเป็นลิปคอลเลคชันใหม่ของนามินั่นเองฉันจะใช้สี Bubble Tea เพราะชอบมาก แอบอยากเขียนขอบปากอ่ะ คือมันไอ้ มันมา feel มันมา แกฟังนะถ้าน้องๆ เด็กๆ คนไหนอยากใช้คือไม่ต้องเขียนขอบปากแบบฉันก็ได้ คือฉันติดคือเกือบแต่ง drag อะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แต่สีนี้สวยจริงเหมาะกับดิฉันมากอ๋อ so cute so อะไร กลิ่นช็อกโกแลตปะอืมน่าจะใช่ คือฝนห้ามตกได้ปะเราจะออกไปข้างนอกคือฝนจะตกตลอด โอ้สวยมาก อืมเป็นสีที่สวยมากคือน่ารักมากเลยอะถ้าสมมติไม่ทาตาดำนะทาตาสีน้ำตาลสีนี้ก็คือดูจะดูสดใสมากแต่วันนี้ก็ดูสดใสแล้วแบบเก๋ไปด้วยทุกคนเข้าใจปะเขาบอกว่าเขาเป็นลิป matte เนื้อกำมะหยี่เม็ดสีแน่นไม่ติดแมสตูนรู้สึกว่าข้อที่หนึ่งที่ตูนรู้สึกเลยนะเบามากเบาสบายปากมากเป็น matte ที่ไม่หิวน้ำเป็น matte ที่น่ามองปากคือแบบ นะคือมันทำให้ปากตูนดูแบบอิ่มขึ้นมานิดนึงด้วยอ่ะ มันไม่ตกร่องจนแห้งจนเกินไปอ่ะคือชอบเวอร์เว้ยแกอ่ะใครอยากซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะราคาสี่สิบเก้าบาทจ้า ก็ประมาณนี้ Y ทู เค Makeup ของตูนจริงๆคืออยากใส่ gloss ด้วยใส่ได้ไหมล่ะขออนุญาตได้ไหมนิดนึงนะอืมแต่พอเราลงเป็นแบบนามี makeup ตัว matte ตัวนี้แล้วใช่ปะต่อให้จะทา gloss ไปกินอะไรอ่ะมันก็ไม่หลุดมันก็จะหลุดแค่ gloss จริง เอาจริงๆนะใครไปเที่ยวข้างนอกอ่ะแล้วลืมเอาลิปมาเติมลิปหลุดสวยมากอันนี้ก็สวยสวยทั้งคู่เลยแกเอ้ย จบอ่ะเดี๋ยวไปหาใส่เสื้อลายแบบร็อกร็อกหน่อยๆมีความแบบซ่าซ่าอ่า high school เบาๆแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โกดังขายกล้องเลยค่ะ Let's go ฉันนั่นนี่มาดูวินเทจไว้วันนี้เป็นแบบสาวมหาลัยแบบ high school อะแก <laughs> วันนี้เราก็เลยมาบุกตะลุยโกดังมือสองแถวย่านไหนนะ สำโรง ย่านเออไกลไกลจังย่านสำโรงเหนือค่ะที่นี่จะบอกว่ามีกล้องวินเทจเยอะมากโอ้ยสไตล์ใครพี่ลี่อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปคนเดียวน้องสาวเข้ามาเลยเห็นเวลาเราจะถ่ายคลิปกับน้องเคที่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้เคที่แบบช่วยเลือกของด้วยว่าอะไรยังไงเตรียมตัว
ได้พี่สาวเพราะหนูจะหากล้องไปถ่ายตอนอยู่ Miss Tiffany Universe ให้กระเทยมันใช้กล้องฟิล์มกันให้หมด
เออ เออให้หน้ามันเละไปเลย
ให้หน้ามันเละมันเจือน
เดี๋ยวมาดูก่อนว่าสินค้าที่ขายมีอะไรบ้างนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เป็นโซนกล้องฟิล์มสินค้าที่ขายก็จะมีกล้องมีเลนส์มีอุปกรณ์กล้องต่างๆอุปกรณ์ที่ลูกค้าสามารถนำเข้ามาลองกล้องได้ถ่านแบตเตอรี่ฟิล์มใดๆเยอะมากลูกชิ้นอันนี้แค่โซนแรกนะมึงดูนู่นค่ะยาวไปถึงนู่น
สุดลูกหูลูกตา แล้วมีตรงนู้นอีก
เคที่เอาไงเราหากล้องที่มันเป็นตรงนี้มันฟิล์มอ่ะอยากได้เป็น feel ดิจิตอลที่แบบพี่ชอบใช้อ่ะโอ้ยน่ารักจังเลยแก หุยเลนเยอะมาก
แต่เขาบอกว่าบางตัวมันก็ใช้ได้ใช้ไม่ได้อะ
เอาต้องสุ่มเอาเหรอ
กล่องสุ่มหมอ
ใช่กล่องสุ่ม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
แต่เลนเยอะมาก
และราคาไม่มีแปะแล้วคือเราจะดูราคาจากอะไรอ่ะมันเลือกไม่ถูกหรอก
มันเยอะเกิน
จริงวาย Handycam
นี่
เราเจอ Handycam เว้ย
พี่ตูนนี่ไง
ว้าย Handycam นี่มาดิมาทางนี้ดิแกสาว วาย ทู Sex tape เวอร์ มีจริงนะเนี่ยแต่ว่าฐานต้องไปดูตรงไหนอะ
เราต้องเอาแบตกับเลนส์กล้องมากับเมมมาลองเองไงที่เขาเขียนไปข้างใน
เอาเหรอ
ยากปะ
ยาก
ก็คือเราต้องซื้อแบบกล่องสุ่ม
หนูถ้าหนูเจอ compact Casio อ่ะหนูบอกพี่เลยนะตอนนี้พี่ตามหา Casio อยู่การที่ตูจะดู compact พวกนี้นะตูจะดูว่าเมมเนี่ยมันเป็นเมมปัจจุบันไหมที่ใช้นะเพราะว่าเมมถ้าเมมสมัยก่อนอ่ะมันจะลงยากต้องลงด้วยคอมลงอะไรวุ่นวายไปหมดถ้าเป็นเมมปัจจุบันมันจะลงด้วยโทรศัพท์ง่ายง่ายกว่าง่ายมาก ปวดขี้ว่ะคุณลิลลี่ทักหาแล้วเนี่ย เมืองวันเดียวก็ไม่เสร็จ
คาซิโอ
อุ๊ย
ใช่ไหมพอจะเป็นไหม
โอ้โหเยินขนาดนี้
โหฝาหักฝาอะไร
ฝาหักฝาหายตอนนี้กำลังตามหาอะไรรู้ปะภาพที่เหมือนคิมคาเดเชียนรูปนี้ซึ่งมันจะเป็น feel แบบฟ้าฟ้า เทาเทาแบบเหมือนกล้องวงจรปิดอะมึงเข้าใจปะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องกล้องยังไงแต่สภาพมันเกินเยียวยาเกินไปอะ
สุ่มของจริงอันเนี้ย
เราลองซื้อไปได้ไหมไปเสี่ยงดวงดูได้ไหมเฮ้ยตัวนี้ยังดูดีอยู่เลย
ใช่ดูใหม่
เอาไปก่อน หุย
นี่เลยค่ะ
เท่อะ
เอาเปิดยังไงอ่ะนี่พี่ตูน
มึงว่าภาพจะเก่าปะ
เคยเห็นเคยเห็นในมีมปะที่แบบว่าเพื่อนเมาแล้วเพื่อนคนหนึ่งเมาเพื่อนคนหนึ่งเก็บภาพแล้วอีเด็กหน้าแบบเนี้ย
คือแกเตรียมจะตายค่ะ กล้องอยู่ในมือฉันค่ะ
แกเดินแน่
โหถ้าถามเลยนะถ่านแบบเนี้ย หาซื้อที่ไหนอะ
ญี่ปุ่น เราต้องไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเปิดประเทศละ
อ๋อ ตายค่ะมึงกล้องเยอะเกินแค่ที่แบบนี้เลยลูก
เนี่ยละครของจริงค่ะถ่ายหนังไทยซีรีส์ปีหน้าฮิวหวี
ซื้อกล้องนี้ไปเลยจบมึงมึงมึงหรือว่าเราลองอันนี้ไหมถอดเลนส์อันนี้แล้วใส่เลนส์ของเขา ลองหามึงมันมันคือเลนส์อะไรเคที่ช่วยหาดิไหนยังไงเราดูจากโซนี่หรอ ยากอะเรื่องกล้องพวกเนี้ยมันต้องผู้ผู้ชายนะ
ใช่ผู้ชายต้องคนที่ชอบกล้อง
เอ้ยน่ารักโอ้สีดำ
สวยนะเท่
โอ้ยสวยนะ
แล้วก็มันมีแบบ สี่สิบสอง เอ็กซ์ เหมือนรุ่นใหม่
คือแกเดาไปเรื่อยอะ
เราไปเรื่อยเวอร์
เฮ้ยเคที่
จบเลิศอ่ะ
เอาไปส่องผู้ชายบ้างข้าง
เออเนาะหล่อว่าเขาชอบถอดเสื้อด้วยข้างในบ้าน
ถอดเสื้อถอดผ้าตอนนี้พี่ว่าหนูต้องช่วยพี่ดูเพราะพี่ไม่รู้เรื่องพี่ถ่ายให้ อันนี้ตากล้องตูนะคะทุกคน
ง่ายๆเลยก็ต้องหาที่มันเป็นรุ่นของมันก่อนมันจะง่ายที่สุดคือมันจะติดกล้องได้เลยแบบไม่ต้องหาตัวแปลง
ก็คือโซนี่
ใช่
เพราะพี่ใช้โซนี่อยู่
ถ้าอันเนี้ยของที่เจอมันเป็นของ Canon ถ้าเราจะใช้อ่ะคือมันต้องใช้ตัวแปลงเพื่อจะเข้ากับกล้องเราได้
อืม
อะไรแบบเนี้ยคือมันรายละเอียดมันเยอะ
ก็เราก็หาโซนี่สิ
ใช่ต้องหาตอนเนี้ย หาวนไปค่ะ
มันเยอะอะค่ะทุกคน เราพักกล้องก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้พามาตรงนี้ค่ะแหล่งรวมสินค้ามือสอง
บีกส่ง มีคุณภาพจากญี่ปุ่น
เซลล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือห้าบาทมั้ง
เออสิบบาทห้าบาท
เข้ามาดูดิเร็วอะไรแบบนี้ยังใช้ได้อยู่อีกวะ สองพันห้าร้อย เขาแปะราคาไว้เลยเคที่นี่ไง
นี่ไงดีเจพี่ตูน
ดีเจสมัยไหน
สมัยสุนทราภรณ์
เคที่เจอความสามารถพิเศษละ
แต่แต่แต่นี่มีดีเจด้วยตึ๊กตึ๊ก
นะ
ซึ่ง
ตาดาดามตาตรงนี้มีอะไรมีแค่นี้หรอ พวกเครื่องเสียงอยากได้ Sony Walkman อะเคที่
อ๋อที่เป็นเครื่องอันนี้นะ
เออ
นี่ดีกว่ากู่เจิ้งกู่เจิ้ง
อุ้ยแผ่นเสียงเยอะมากคือแบบวินเทจสุดๆอะ
มีดัวลิป้า
ไม่น่ามีค่ะ <laughs> น่าจะเป็นเพลงสมัยแบบกูยังไม่เกิดอะ ร้องเสียงยังคุณภาพโอเคอยู่เลยเนี่ย ฉันไปเรียนดีเจมาเขาก็สอนฉันแบบดูร้องเสียงแผ่นฮะ ฉันเก่ง สมัยก่อนสุดๆสมัยก่อนต้องนี้ป้าถ้าเกิดจะดูต้องไปใช้ที่กอ
สุดๆใช้เครื่องซีกอสุดๆนี่ค่ะหมุนเลยค่ะแล้วก็ดึงออกมาเล่นใช้เป็นริบบิ้น
ใช้ดินสอ จบไม่ได้ดู
พังค่ะดนตรี
พังก่อนอันนี้อนิเมะปะแอบเสียว
แอบเสียวเสนาเวอร์
Love me, love me, are you gonna love me? Unconditionally, that's all I wanna know. Love me, love me.
มีพวกโทรศัพท์เก่าๆไหมคะ อยู่ทางไหน หนูหาดิ
นี่ไง
อุ๊ยน่ารักอ่ะไปถ่ายรูป คือตอนเนี้ยเราหา prop แล้วนะเราไม่ได้หาของที่ใช้ได้ละ
พี่ตูน
อุ๊ยสีชมพูสวย
Hi เอลี
ไหนดูดิ สีชมพูสวย
ปารีสสุด
สุดๆปารีฮิลตันเวอร์ คือเขาขายตัวละพันห้าวันนี้ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือตัวละหกร้อยใช่ไหมคะแล้วก็คือถ้าเกิดเอาไปเนี่ยไม่รับเปลี่ยนคืนเราต้องเอาแบตเอาอะไรมา ลองเองแต่ฉันไม่รู้ฉันก็จะสุ่มตาม feel จบอันไหนดูเป็นเอลี่
สายสุดสีชมพู
เออจริงจบ สามตัวค่ะคุณแม่ลดอีกสิ
พรุ่งนี้ลดเจ็ดสิบ
เอ้า
วันอาทิตย์ลดแปดสิบ
เอ้า
มาวันอาทิตย์ดีกว่า <laughs> มาวันอาทิตย์ดีกว่า ลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์พันห้าใช่ไหมลดแปดสิบก็จะเหลือสามร้อยบาทค่ะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นะ
ก็วันนี้วันอาทิตย์ไง
เออ
ไม่ได้ค่ะ
ลงคลิปวันอาทิตย์พอดี
<laughs> ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
มึงเข้าใจปะว่าแบบเอออีกวันมันลดมากกว่ามึงเข้าใจคนนี้ปะ
ไม่รู้ตัวแม่
อ่ะมามาเอานี่แหละไม่เป็นไร ถ้าเงินสดจะอันนี้ปะลดปะ
ไม่ลดเท่าเดิม
Is this love that I'm feeling? Is this love that I'm feeling? What else can make me feel this way? This must be love that I'm feeling.
มาละตัวแม่ โอ้โห เด็ดดำผ่าข้าง ตุ้มหูใหญ่
แก แก แกก็ไม่เบานะ
อ้าวฉันก็ Y ทู เค ทุกวันอยู่ละ ก่อนหน้านี้ดิฉันไปช้อปปิ้งของมือสองกล้องวินเทจมา แต่ยังไม่จุใจ อยากได้เสื้อผ้าด้วยก็เลยพาพี่หมวย ลากพี่หมวยนะคะ แวะมาจตุจักร คือพี่หมวยเนี่ยเขาเป็นเด็กอะไรมาก่อนนะ
เด็กนี่ปีลึก อินดี้ปีลึก
อ่ะไปนำเลยนำเลย เดินนำกระเทยตามจบสวัสดีฮะสวัสดีครับ แฟนพี่หมวยเหรอ
ไม่ใช่ เอ่อรู้จักกันพี่ชายค่ะ
<laughs> พี่ชาย อุ้ยหนูไม่
เมื่อก่อนมาเสื้ออีกชอบเนาะสไตล์เนี้ย
เออสไตล์อีมิกไม่ใช่สไตล์หนูเฮ้ยแต่นารูโตะตัวนี้สวยมาก
เออ
อีดอกเป็นลายลืม ไหนไหนมีอะไรอีกไปพี่หมวยไป
อ่ะเราก็เดินไปขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูเดินมาใหม่
อุ้ยซิมสันน่ารักเจ๊ ตัวไม่ได้มานานมากมีมันแบบ มัน so cute so อะไรอ่ะ พี่หมวยเคยมาเที่ยวจตุจักรอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่แก
แต่หนูอะเคยขายของที่นี่เว้ย แบบมันจะมีตลาดตอนที่แบบ
เฮ้ย ตลาดเช้ามืด
ใช่ ตอนที่ประมาณเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าอะไรเงี้ย เป็นตลาดส่ง คือจะขายเป็นแบบเสื้อสายเดี่ยวอะไรเงี้ยสามตัวร้อยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อขายส่งขายส่ง
หนูอะใช่หนูเขาว่าจ้างหนู หนูก็มาเฝ้าให้เขาก็คือแบบ
แกสู้ชีวิตกันปะ
เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า เพื่อเอาเงินไปเรียนมหาลัยใช่เรียนหนังสือ
โอ้โห หนังสืออ่ะ แกเก่งว่ะ
คือทุกคนชอบคิดว่าหนูเป็นคุณหนูแต่หนูอะสู้ชีวิตมาก
เป็นลูกคุณหนูสู้ชีวิตไง
ชีวิตหนูอะ <laughs> เหมือนเป็น feel รายการอะไรนี่หรอ เป็นอ่าไฮ
คนคนคน
ไฮโซบ้านนอกอะ
เออเออเออ
<laughs> พี่หมวยเคาะมาเลยวันนี้งบไม่อั้น
แกกลับมาล่ำซ้ำละ
เรื่องของตกแต่งมาเรายังไม่ซื้อเราซื้อของตกแต่งตัวก่อน
แต่งตัวก่อน
แกเคาะมาให้ฉันเลย
ที่มีเพชรอะผลึกเงินมายา
<laughs> ไหนแกไปหยิบสิ ฉันเกลียดคำพูดแกอะผลึกเงินมายาจันทรามารุโกะ
นี่เลยค่ะ
เออ เอามาเลย เป็นอะไร
มากับแฟน
เหมือนลูกค่ะ
เอา
เขาเหมือนลูกแกเยี่ยมหมวย
แรงค่ะแกฉันเหมือนแม่เหรอ
ใช่ แม่ดีเด่นแห่งปีเวอร์ ที่นี่อ่าสร้อยส่วนมากมันก็จะมีแบบอย่างละหลายๆเส้น แต่แบบพี่เขามี จบ อยู่ไหนอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่
อุ้ย
อยู่ในใจ พี่หมวยนี่ไงแฟนเขา แฟนกันใช่ไหมคะ
จบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ในจุดนี้ละ แกน่าใกล้มาก
ก็กลัวฉันยัง
<laughs> กลัวแล้ว
คือเคยถามตัวเองเสมอว่าทำไมไม่มีคนมาจีบ พอเราไปจีบเขาก่อนอะ
เห็นไหมล่ะนก เขาก็เป็นแฟนเรา
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาแฟนใหม่ได้
เราเราชีวิตเราหาได้ตลอดเวลา
ทุกวินาที ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเจอกันครับป้าป๋า
ไป
ร้านนี้หนูชอบมามากหนูมาครั้งนึงหนูติดใจ
เพราะแกได้ค้น
ก็มันเป็น feel อะ
แกได้ค้น
วาทูอะไหนมีอะไรให้หนูมั่งไหนคุณแม่หยิบออกมาเลย
เอ้ย
ตัวนี้โอเคนะคะ
เขียนว่าอะไรเนี่ย Punk girl
พังเกิร์ล
ฮกโก
โอ้ my god punk girl เวอร์
เป็นแกปะ
ใส่เข็มขัดสีชมพูเนาะ
อือหือ
แบบถ่วงถ่วงเอวตัวไหนมีเป็น feel บ้างแบบเดินมาแล้วคันๆเลยอะผู้ชายแอบแข็งอะ
คันเลยใช่ไหมคะ
คือผู้ชายเห็นแล้วแอบแข็งอะ
จัดไปค่ะ
มีไหมมีไหม ควรปะ
ควร
ทุบเหรอทุบก็หยิบมาอะไรมีอะไรน่าสนใจบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะขอขอไปก่อนเอาไปหมดเลยคือตอนนี้เข็มขัดที่บ้านเยอะมาก
อ่ะร้านคุณแม่อีกละ
แม่หนูกลับมาแล้วเอาทุกอย่างที่มันพร้อมที่จะขายให้หนูอันนี้สวย
ได้ไง
แต่แขนอย่างเงี้ยหนูเอาอยู่เหรอ
เข็นกูสเหรอ
เอามาเอามาเอามาก่อนเอามาก่อน
เข็นกูสเหรอ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
เอาแบลแบลเข้ากับชุดเธอไง
โอ้ยวันนี้ก็พูดถึงพอดี
อะยังไงเดี๋ยวพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
พูดว่ามีคนมาซื้อเดทใช่ไหมบอกว่าวันนั้นน่ะน้องน้องตูนใส่อยู่น่ารักดีเป็นเดทลายดอกที่อย่างเงี้ยรัด
โอ้ย
อุ้ย
ตัวนั่นน่ะ
แล้วยังไงเขารู้จักหนูไหมล่ะ
รู้จักเขาพยักหน้าบอกโอเค
แล้วก็บอกว่ามาจากน้องตูนไง อ่ะนี่ค่ะน้องตูน
อ่ะพี่ลี่ป่ะ
ฉันว่าได้
ไหนมีอะไรมั้งแม่เอามาขายวันนี้แม่แต่งตัวเหมือนหนูเลยนะกระโปรงกระโปรง
ทุบเลย
เป็นแฝดกันปะลูก
<laughs>
แกฉันว่า
แกว่าอะไร
แกต้องยีนสักหนึ่ง
กระโปรงกระโปรงจิ๋วอะไรเงี้ยกระโปรงสั้นน่ะโชกีอ่ะโชกลีบอ่ะเอาสักร้อยตัววันเนี้ย อุ้ยน่ารักมากเอามาสิล่ะ
โอ้ย เอออ่ะหุยแกอันนี้อุ้ยแกได้ว่ะ
แกได้อะไรล่ะครับ
แต่สวยอ่ะแกลดน้ำหนักดิ
พี่หมวยพูดง่ายมั้ง
ง่ายง่าย
ไม่คือมันไม่ได้อ้วนมันสะโพกใหญ่
อุ้ยติดโพกละ
เขาโพกใหญ่มากเธอ เขาชอบคนโพกใหญ่ปะ นิกกี้มานาจ
อ่ะอันเนี้ยได้อ่ะอันนี้ก็เหมือนไอ้นี่
ตื้อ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 
สาวผมบอล high school อ่ะ แกหยุดยัง
อุ้ยอันนี้พี่เวียนเวสต์วูดอ่ะ
สวยนะตัวนั้นอ่ะ
พี่อุ๋ยขา
แกตัวนี้สวย
ตัวนี้ให้หนูหน่อย วิเวียนเวสต์วูดมา
สวยสวย
เล็กแน่เลย
แต่สวย
พี่หมวยมันคนจิ๋วอะ
พูดจิ๋วสื่อสารเหรอ
คือทิงเกอร์เบลใส่เหรอตัวเนี้ย
พูดจิ๋วสื่อสาร อะไรไม่ได้เลย ตัวนั้นล่ะเออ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 มองให้ลึก
นี่อุตส่าห์เก็บไว้จะใส่
เออ
แรงนะ เออสวยสวยเอาเลย
อันนี้สวยมาก
ทุบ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 เลยทุบแกทุบเลย
มันเก็บไว้มันจะใส่เองพี่อุ๋ยลูกน้องพี่อุ๋ยเก็บไว้จะใส่เองคือ
ไม่เป็น
ห้ามทำแบบนี้
มาที่ร้านก็ก็มาค้นอย่างนี้นะคะ
จ้าไม่ต้องแขวนกันแล้ว
มัน feel อะไรรู้ปะ
อืม
ชองพองกอดีเยอะ
ช่องปอนะ
คืออะไรวะ
แต่แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้ฉันว่ายังวิไม่เคาะ
แบนไง ใช่วีไม่คอเหมือนกัน
อันนี้เหมือนจะแก่ปะ อันนี้เข้าอยู่นะลายชนลายแบบใหม่ ฉันฉันว่าได้น้ำตาลเขียว จบ
ลำบึกไปกับเท่านั้นไม่เห็นเขาหลอกกับแฟนฉัน
สุดๆแก
ก็กูเดินมา กินร้านไหนถูกใจ
ช้อปปิ้งมาชั่วโมงครึ่งละ แกจะเสร็จยัง
สนุกอ่ะ
ฉันก็ชอบ แต่ฉันลาละ
แต่แกไม่ได้ช็อปเลย
ฉันลาแล้ว ฉันลาแล้ว เออ แกว่าเท่าไหร่
ฉันว่าก็สองสามพันไม่แพงอยู่แล้วร้านนี้มากันได้นะจ๊ะ
กระโปรงแก
อะไรบายบายคือ
กระ กระโปรงแกก็
มาได้นะจ๊ะ
กระโปรงแกก็พันห้าแล้วปะ
ไม้มันเป็นกระโปรงที่หายาก
ใช่ใช
ก็เล่ยแบบมีราคาสูงนิดนึง
อืม อุ้ยวันนี้
ผู้ชายแถวนี้มันลดเนาะ
อุ้ยน้องคนนี้น่ารักอ่ะ
ใช่
แฟนฉัน แกแฟนฉันไปแล้วนี่
ไหน ป๋าไอ้หมูกู
สไตล์อะไร ไอหมูหยองสไตล์กู
ไอ้หมูหยอง วันนี้หมดไปที่
ยังยัง
มา
แยกกันแยกกัน
เขาแบ่งเขาแบ่งร้านก่อน แต่เสื้อแม่ค้าน่ารักเนาะ หรือจะเอาเลย
เขาถอดให้หน่อยดิ
ไม่ได้ตัวเล็กค่ะ อันนี้มันเล็กมาก
มันยืดค่ะ โกหก
บุรีบุรีเดี๋ยวผ่าหลังเลย ตัดหลังเลย
เออดอก
ตัดหลังตัดหลัง เนาะสวยจริงตัว
คุณสุดก็ขายหน่อย
เออ
เรานาเราอะไรนะ
อ่ะบ้านนี้สองหกหนึ่งศ
เอู
นย์
อ
นี่
เท่าไหร่อย่าเพิ่ง
แกทายมา
อ่าหกพัน หรอ
หกพันห้า
จริงหรอเฮ้ยราคาดีนะ
โอเค
ราคาดี
โอเคไง
ไม่ถึงหมื่นจ้าวันนี้
แต่เกือบ
พอแล้ว พอแล้ว พี่หมวยอะไรอ่ะ ไหนบอกจะกลับยังไม่กลับอีกหรอกี่ถุงแล้วเนี่ยไม่พี่หมวยคือ
ครบแล้วครบแล้ว พร้อม
สรุปใครซื้อ
ฉัน เฮ้ย ไม่ใช่แกค่ะ
เยอะมากวันนี้
ป้าป้าป้าเดี๋ยวไป unboxing
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.